อาจารย์อาจารย์เดินเดินมาจากภาคเหนือมาขอ
ครับ
อ้าวเอาอีหยังเนอกบ้านี่
เลขที่หลักกิโลบอก
จ้ามาจากขอเลขที่หลักกิโล
ขอเลขหลักกิโล เพิ่นมายังไงถึงได้มาที่หลักกิโลเพิ่นว่าจะไง
จ้ะ เขาเขาดูใน YouTube เขาเลยบอกว่าอยู่ใกล้บ้านเขา
อืม
เขาก็เลยมามาเยี่ยมแม่แกแกอยู่ตำบลนานวล อาจารย์ท่านนี้แกอยู่ตำบลนานวล
อ๋อแต่ว่าเพิ่นไปอยู่มีบ้านมีลูกเมียอยู่เชียงใหม่
ใช่ใช่แกมีลูกมีเมียอยู่เชียงใหม่แกก็พามาด้วยลูกสองคน
อืม
ที่เป็นร่างทรงหรือเป็นอะไร
แกเป็นเป็นหมอธรรม
เป็นหมอธรรม
เป็นหมอธรรม
ใช่แกเป็นหมอธรรม
แล้ววันนั้นแกอะนั่ง
เขาบอกเขาบอกว่าเป็นหมอธรรม
นั่งเอา หมอทำนั่งเอาหรือทำไงวันนั้น
ใช่เขาก็นั่งเอา เขาขอกับตาจันตาจันบอกว่าให้ ตาเซเป็นคนบอกเขาว่างั้นเขาพูด
อ๋อ
บอกตาเซจะเป็นคนบอกเขาว่างั้น
อืม
ตาจันแกไม่บอกเขาว่างั้น
อืม ตาเซเป็นคนบอก
ใช่ตาเซเป็นคนบอก
ตาเซ
เดี๋ยว
เขาบอกว่าให้อย่างนี้ เขาบอกว่าให้ตัดเล่นหน่อยเด้อเขาบอกว่า
อ๋อให้อย่างนี้เลย
ใช่ให้อย่างนี้เขาบอกว่าให้ตัดเล่นหน่อย ตัดเล่น
ห้าเจ็ด
จ้ะ
ห้าเจ็ดหกสามศูนย์สาม
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ
คัน
อาจารย์จากเชียงใหม่
จ้ะ
อาจารย์จากเชียงใหม่เลยครับ
เป็นหมอธรรมเนาะ
เป็นหมอธรรมมาจาก
จ้ะ
แกซื้อกับอาจารย์ตาเซได้
เชียงใหม่ ใช่แกบอกว่าแกสื่อได้
โอ้ อยู่ไกล อืม
แล้วคุยกันยังไงบ้างวันนั้นคุยกัน
ก็ ไม่ไม่ได้ไปฟังเขาคุยแต่เขาสวดเขาเขาเขาก็สวดมนต์เหมือนเหมือนพระสวดแล้วก็เขาก็นั่ง เอาเขาก็นั่งเอา
อืม
นั่งเอา
ห้าเจ็ดหกสามแล้วก็ศูนย์สามเนาะ
จ้ะเน้นเขาเน้น
เลขสวยนะ
เน้นเน้นที่
อ๋อเน้น
ศูนย์สามหรือเปล่าครับวงกลมไว้เนาะ
เน้นศูนย์สามเหรอ
อืมเน้นศูนย์สาม
ใช่ใช่เขาเน้น
อ่า ที่วงกลมก็เน้นศูนย์สาม
ใช
เลขเลขแป่ลกไม่เหมือนใครเนาะ
ค่ะ
ใช่
ศูนย์สาม
ห้าเจ็ดหกสาม
เขาบอกซื้อไขว้เอาหน่อยเด้อเขาบอกว่างั้น
อ๋อ
เพราะน่าจะเป็น
เขาบอกให้ไขว้
เอาลง
ห้าสามหรือไม่ก็เจ็ดหกหรืออะไรนี้เนาะ
ใช่
ไขว้เนาะ
จ้ะให้ยายเอาลงก็ได้จ้ะ
ใช่ไขว้
โอเค
เอาลงนะคะ
จ้ะ
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ ร่างทรง
อืม
ร่างทรงท่านนี้
ตรงจากเชียงใหม่
ท่านเคยเดินมาไหมคะ เดินทางมาไหม
แกเพิ่งครั้งแรก
ครั้งแรกที่เดินทางมาที่หลักกิโล
ใช่ แกบอกว่าครั้งแรกเขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆบ้านเขา
อ๋อค่ะ
เขาอยู่ตำบลนานวลเขาอยู่อำเภอสนม เขาก็เลย
อืม
กลับบ้านเขาเพิ่งกลับใช่
ไปดูใน YouTube อืมก็เลยอยาก
เขาอยากมาเห็นเขาพาพ่อแม่เข้ามา
โอ้
อ๋อค่ะ
ก็เขาเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ
เพิ่งมาครั้งแรก
มาปุ๊บก็สื่อได้เลยเนาะ
เลขก็ไม่เยอะนะ
ใช่เขาสื่อได้เขาเป็นเป็นหมอธรรมคล้ายๆเหมือนปู่เทพแกรักษาคนเขาบอกว่าอย่างนั้น
เป็นหมอธรรม
อ๋อครับ
อืม
ค่ะ
เขาบอกว่าเขารักษาคน
โอเคก็มาคุยกับอาจารย์ตาเซ่ด้วย
ใช่แกมาคุยกับอาจารย์ตาเซด้วย
อ๋อพอคุยปุ๊บก็บอกว่าให้ใครเป็นคนบอกตาเซ่
ตาเซ
ตาเซ
เขาเป็นคนบอกตาจันเขาขั้นแรกเขาขอกับตาจันบอกตาจันก็เลยพูดว่าให้เอากับตาเซ ขอกับตาเซเขาว่างั้น
อืม ตาเซก็เลยบอก
ตาจันไม่รู้เลขหรอกเขาว่างั้น
อืม
เขาบอก
อืม
อืมเขาบอก
จ้ะ
รู้แต่ตาเซบอก
เขาบอก
<chuckles>
เขาเขาให้ตาจันบอกให้ตาเซให้
อืม
ให้เลข เขาว่าอย่างนั้น
มีแต่เลข
เขาเรียกเนี่ย
เลขสองตัวเนาะ
จ้ะมีเลขสองตัว
จะจะเอาสามตัวก็ได้ครับจับเอา
ก็ได้จับเอาเนาะอืม
ใช่ใช่จ้ะ
ถ้าสามตัวก็จับเอา
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างแอบแอบซื้ออย่างนี้เนี่ยเจ็ดหกห้าแอบแอบซื้ออย่างนี้
อ
เจ็ดื
เออ
ม
หกห้า
แอบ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 ซื้อลอตเตอรี่เจ็ดหกห้า
เจ็ดหกห้า
ครับ
จ้ะ
อืม
หรือไม่ก็สามห้าเจ็ดก็ได้เนาะครับเนาะ
อ๋อ
ใช่ หกห้าเจ็ดก็ได้อย่างนี้จ้ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
แต่แอบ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 ซื้ออย่างนี้เจ็ดหกห้าจ้ะแอบ
เจ็ด หกห้าอืม
อ๋อแอบ
แอบซื้อ
ๆ
เจ็ด
อย่างนี้
ซื้อ
หกห้าเจ็ดห้าหกก็ได้เนาะ
จ้ะ
แล้วแต่ใครจะชอบอ๋อ
ค่ะ
จ้ะแอบแอบซื้ออย่างนี้จ้ะ
งวดที่แล้วหลักกิโลเข้าเนาะ
เข้าจ้ะแปดเจ็ดเจ็ดแปดตรงๆเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้เป็ด
จ้ะเจ็ดแปดขึ้นขึ้นขึ้นอย่างนี้จ้ะ
ค่ะ ค่ะ
พอ
เพราะว่าเลขมันอยู่ในหลักกิโลค่ะเนาะ
ค่ะ
จ้า
มีหมด
มาไปเลย
มีคนมาเยอะไหมคะแต่ละวัน
จ้ามาเรื่อยๆแหละจ้ะ
อ๋อ เรื่อยๆเนาะ
วันที่สิบห้ากับสิบหกวันนั้นมาเยอะ
โอ้ สิบห้ากับสิบหก
จ้ะสิบห้าสิบหกมาเยอะ
วันนี้คงจะมาเยอะเนาะวันที่สอง
ก็
วันที่
ก็เขาก็มาเรื่อยๆแหละจ้ะ
เขาถูกเลขวันที่สองคงจะมาเยอะเหมือนกันเนาะ
อ่า
นะครับ ฝันดีไหมนอนอยู่นี่ฝันดีไหม
ไม่ฝันเลยจ้า
ตัวนี้ไม่ฝันเลยอ๋อ
จ้ะนอนไม่ฝันเลย
นอนไม่ฝัน
ยายนอนเฝ้าหลักกิโลตลอดใช่ไหม
กินอิ่ม
ก็ถูกนี่จ้ะ
ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย
จ้ะ
อยู่หลักกิโล
ไม่เข้าไม่เข้าแต่งวดเจ็ดแปดไม่ได้ซื้อเพราะว่าเจ็ดเก้ามันออกแล้วอะไรมันจะออกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเนาะ
ค่ะ
อืมก็เลยไม่ซื้อ
<laughs> ใช่
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ใช่อืม
อืม อยู่ๆอาจารย์มาเยอะนะมาช่วยเนาะมา
จ้ะ
มาขอเลขหลักกิโลนะครับ
จ้ะ
นะครับ ยายนะครับ ในสุดเลขครั้งหนึ่งนะเลขอาจารย์
จากเชียงใหม่เนาะ
เรียกอาจารย์เชียงใหม่
อาจารย์เชียงใหม่
จำชื่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเขาบอกชื่ออยู่แต่ว่าจำไม่ได้
คนใหม่คนใหม่
เขาเป็นหมอธรรมก็เลยจำ
ค่ะ หมอ
จำแก
ก็เลย
ธรรม
ไม่ได้
เชียงใหม่
เรียกว่าอาจารย์หมอธรรมเชียงใหม่ดีกว่าเนาะ
อาจารย์หมอธรรมเชียงใหม่เนาะ
ค่ะ
อ่า
จ้า
เลขก็สวยนะยาย
อาจารย์หมอธรรม
ค่ะเลข
เลขสวยนะ
จากอาจารย์
สวยเลข
จ้า
ท่านไหนมาก็มาเขียนไว้เนาะ
ห้าเจ็ดหกสามศูนย์สาม
จ้า
ได้ตัวไหนก็จะเขียนไว้นะคะ ให้กับอ่าแม่ค้านะคะ
จ้า
ยายเอฟเอฟ
จ้ะเขาเขียนไว้อยู่จ้ะ
ยายเอส
<laughs> ค่ะ
อาจารย์หมอธรรมจากเชียงใหม่
อันนี้ยายอะไรยาย
ยังไม่รู้จักชื่อเลยหนูนะ
ยายแก๊ส
เขาเรียกยายแก๊สจ้า
อ๋อยายเกตอ่า
ยายแก๊ส
จ้า
ยายเกต
ยายแก๊ส นะครับ
ยายน้องเอฟนะคะ
ยายน้องเอสนะครับ
ค่ะ
ประจำอยู่ที่หลักกิโลนะคะ
แต่ยายก็มีความสามารถที่ใครมาก็จดเลขไว้อย่างนี้นะครับ เอฟซีท่านใดมามาก็มาทำ
อาจารย์
อาจารย์เขียนไว้เลยป่ะคะเนี่ย
จ้ะ อาจารย์เขียนเองเลยจ้า
อาจารย์เขียนเองกับมือเลย
อ๋อ
ค่ะอาจารย์เขียน
นะ
จ้ะ
เองเลย อาจารย์หมอธรรมจากเชียงใหม่
เขียนไว้เอง
จ้ะ
แสดงว่า
เขาบอกชื่อแต่จำไม่ได้กันเลยว่ามาจากเชียงใหม่
จำได้แต่มา
ค่ะ
จำ
เชียงใหม่
อาจารย์เชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่เขาบอกอยู่แต่ว่าจำเกมไม่ได้จำชื่อไม่ได้
อา ค่ะ ค่ะ
อืม
จำได้แต่เชียงใหม่ก็ดีแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้ะจำได้เลยเชียง
อ่ะ
เป็นแนวทางให้
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะ
อ่า
มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมยายฝากหน่อย
ก็ให้ เอฟ ซี มันหมานกันทุกคนนะจ๊ะ
จ้ะจ้ะ
จ้าเดินทาง
จะทำมาไหว้ก็ได้ที่
ค่ะ ค่ะ
เดินทางมาไหว้ได้เด้อนะคะที่
หลักกิโล
ค่ะ
หลักกิโลนะคะตาเซตาจันยายมีนะคะ
ค่ะ มาขอโชคเนาะ
ค่ะ
จากศาลหลักกิโลได้เด้อจ้ะ
ยายไม่มีอะไรจะฝากมีแค่นี้
ก็มีคนถูกเรื่อยๆเนาะ
จ้ามีแค่นี้แหละค่ะ
อ่ายายมี
มีคนถูกเรื่อยๆแหละบางคนก็ได้จากธูปจากเซียมซีจากฝัน
ค่ะ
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 จากอาจารย์นะคะท่านอื่นๆที่มา
แล้ววันก่อนเลข เลขเลขลาวคนนั้นเขาได้สามตัวตรง
ปะ
เขาพากันมาเยอะแยะเลยสองแถวหนึ่ง
ค่ะ
เต็มรถกัน
รถสองแถว
ใช่จ้ะ
แสดงว่าได้ได้หมดกันเนาะ
เขาได้เลขเขาได้เขาได้เลขลาวรัฐบาล
อืม
จ้ะ
ได้เลขลาวรัฐบาลก็ได้เนาะ
จ้ะ
อ่ะ
เขาได้เขาบอกเขาได้สามตัวตรงเลยวันนี้มาเอาอีกเขาว่างั้นเขามา
อืม ค่ะ อ่ะ
ทอง
แกงฟักทองใส่ปลา
ใส่ปลาจ้ะ
ปลานิ่นบ่จ้ะ
ปลาช่อน
เอาไปช่อนอ่ะชิมแล้วนะคะตอนนี้ชิมชิม
ชิมแล้วค่ะ
<laughs> แซ่บๆนะคะ ค่ะเมื่อกี้ก็นะคะมา แล้วก็เจออาจารย์นะคะจากเชียงใหม่นะคะที่อ่าคุณยายนะคะที่ประจำอยู่หลักกิโลนะคะ อาจารย์จากเชียงใหม่มาขอ สื่อกับตาเซตาจันยายเมได้นะคะ ก็ได้ตัวเลขแนวทางเขาเขียนไว้นะคะที่หลักกิโล นะคะตาเซตาจันยายเมที่ ศรีขอรภูมินะคะ ทุกๆอาจารย์นะคะที่มาที่หลักกิโลนะคะได้ตัวไหนก็จะเขียน ไว้นะคะ เผื่อท่านอื่นนะคะเดินทางมานะคะชอบก็ เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ หลักกิโลตาเซตาจันนะคะเคยโด่งเคยดัง นะคะให้เลขแม่นนะคะ ใครก็อยากเดินทางมาเนาะค่ะ นี่นะคะ ค่ะก็มีห้าเจ็ดหกสามกับศูนย์สามนะคะรับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยนะคะค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมิน ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ